สวัสดีครับ ไปแล้ววันนี้พ่อคำเพชรสิไปลองมองไล่มองเบิ่งพี่น้องสิมีปลาบ่ ไปตอนนี้กำลังขับเรือ ขับเรือขึ้นแก้มอยู่ ไปลองไปไล่น้ำเบิ่งเบิ่ง ได้พอได้ปิ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวเบิ่งเขาเจ้าลองมอง ไปล่ะ หลุดมาหลุดมาหลุดพี่น้อง หาลองมองไล่มองเบิ่งจักลองเบิ่ง มีปลา มันไปได้หรอวะ
ชมวิวชมบรรยากาศนำกันค่ะเพื่อน วิวสวยค่ะ สวยงามค่ะ พี่น้อง เจ้าไรมองลองมอง ก็มื้อนี้
เออปลาบ่มีจักว่าย้อนจักว่าลูกพี่ ว่าไป อ๋อบ่มีก็มาตัว มันได้มาอะไรเนาะ ลองเบิ่งดี
ชาวประมงค่ะ
โอ้น้ำท่วมเต็นไผเว้ยเว้ย เฮ็ดโค้งไว้น้ำท่วมเบิด ไว้บ่โล น้ำก็ได้
มานอยู่บ่ปู
โอ้น้ำท่วมเต็นเบิดน้ำท่วมอันนี้เบิดเลย แล้วกัน อ้าวพี่น้องวันนี้มาลองมองไรมองเด้อ โอ้คนนี้เทน ได้ยักโตละป่าได้ยักโลแล้ว ได้ยักโล
โอ้ย สองสามโลอยู่แหละ
ไข่แล้วเว้ยมานแล้วเว้ยได้สองสามโลเนาะ โอ้โหใส่กระสังตัวเทนนี่บ่
ขายไปแล้ว
โอ้ขายเบิดล่ะบ่เป็นหยัง เฮ้ย <laughs> ได้หลายขายเบิดเลย พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ <coughs> ลองมองไล่มองคือหูปีเห็นแล้วครับ อันนี้บ่าวแซมเฮากับเขา กล่องพระเอกช่องพอคำเพชรคือเก่าพี่น้อง พอนี่แซม ไป ไปเบิ่งไปเบิ่งพอนี่เถิกก่อน เพิ่นได้หลายบ่ เริ่มแล้วพี่น้องว่าท่านฮอดคิวพอคำเพชรดอก ท่านหอดคิว แหมพอจะเติกได้จักตัวละบาทนี่
โอ้ยหาหกตัว
นั่นๆพี่น้องถือว่ามีปลาได้เด้นี่ถือว่ามีปลาแล้วนี่พอจะเติกได้หาหกตัว
โอ้
พอจะเพิ่นลง
ใหญ่
โอ้ได้หาหกตัว มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
เทศมาแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
เอาผู้คนแล้ว
มันแล้ว เห็นได้ โธ่ยายนี่หิวเข่าวบ่นี่ ว้าย หิวเข่าวติเจ้า
ว่าท่านพ่อเอิญย่ายเอิญย่ายเนาะบาดนี้เนาะ
เอาเลย เอิ้นตัว
ระวังเด้อเจ้าสีนอนนอกมุงเด้อ
เอิ้นยายอย่างได ไปไปเบิ่งทั้งสวงทั้งทรงทั้งนี่ มีผู้ใดผู้มานอยู่จังสิได้พี่น้องลงมาโค้งหาหลอดเต้นหลอดอูไปจังสิได้ บรรยากาศเนาะ แฮ่ทั้งนี้สาน้ำแล้วแสดงว่าปลาเบิดโท มีเทียนใหญ่
โทรมาเขากดรับขาดปัดไปโหลดกดรับขาดปัดไปโหลด
ย่อเบิ่งกันดู
โอ้ยตัวบ่แมนตัวตรงตูดไปมันจะไปจิ้มหล่มตัดแล้วเว้ย จิ้มสีเขียว
พ่อใหญ่เลียน
ดูในจอมัน
ตูดในจอมันแล้ว
กดสีเขียวแล้ว
ถ้าไปกดจิ้มโหลดไว้ต้องตูดตูดนิดนึง
เขาก็จำปับจำปับเลยแล้วเว้ย
มันตัดแล้วเว้ย
เอาหมอนี่กดคือบ่ได้
บ่
ไปรูดมันบ่ไปจิ้มปั๊บเลยบ่
จิ้มบ่ได้มันต้องรูดจักหน่อย เด้อพี่น้อง
รูดไปทางใดล่ะ
โอ้ก็รูดมาทางตัวแดงพี่ละ รูดมาทางแดงพี่ละเว้ย
ตอนนี้ไหนมันคือมัน
ใส่ใส่ปลาตัวยุงดู เออหัวใหญ่เลี่ยนนี่ละมานคูปีแล้วพี่น้อง
มัน
ปานคูปีได้ ได้โตหัน
หาหกตัวเจ็ดตัว
เออเฮาได้จักลองสองลองได้ซ้ำนั้นก็พอละ อ่ะเอาพี่น้องได้หอดรอบพอคำเพชรจังเบิ่งกันจังเบิ่งกันจังลุ้นกันอีก มาละบ้านนี้ปลาเริ่มมีแล้วได้ตอนบ่ายๆฮะ
กำลังเลย
ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งคนมานพญายสวยเขามาอีกละ มานแท้ๆ ได้ตัวจากสาว ใส่ละปลา ตัวหน่อยมันปลดก่อนเนาะลูกพี่เนาะ วางหาหกตัวเจ็ดตัว สวย ก็เปลี่ยน นี่บอกพี่น้อง ก็เปลี่ยนก็มีแต่ละมีแต่อันขนาดนี้แหละเนาะบ่ใหญ่บ่มีโตเปๆใหญ่ๆคือตะกี้ ฮะ ขอให้มันถือสนานรุ่นพอเขาลองพอก็เป็น ได้ซ้ำนี่ตัวหน่อยก็เอา ว่าจะช่วยได้ แปดเก้าโตสิบโตอยู่ดอก
อุ้ยตัวน้ำแม่ว่าไง
อ่า มอเทนได้แต่เช้าขายเบิดมอเทน ใช่แล้วเว้ย เขาได้เงินค่าน้ำหมกน้ำมัน สุดท้ายยามใดขายเบิดแหละ เอาก็เออเอา ให้บอกพี่น้องในกระสังเราก็ได้หลายวันสวยวันนี้พอก็เป็ด หาบรรยากาศปลาแม่น้ำโขงนะพี่น้องรับชมครับ เก็บใส่ไปสวยเก็บใส่เก็บใส่ อืม อืม ลองมองเลยดิพี่น้อง พ่อคำเพชรลองมองแล้วสมานบ่ละบาด มาลุ้นนำกันพี่น้องเด้อ สมานบ่ลองแรก ลองแรกของการลองมองมื้อนี้ วันที่ ที่สิบห้ามีนาคม วันที่สิบห้ามีนาคมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อคำเพชรลองมองอยู่ ลองมองไล่มองหั่นละคือผู้ปีหั่นละพี่น้อง ยังมาหลุดเบิ่งว่ามันสิมานบ่สิเหลือจักโตนำเพิ่นพอได้ มันกันนะ <laughs> เออ ลงไปจังไดล่ะ ลงดอกจอนบ่เลิก นี่แหละคือคือวิธีการลองมองนะพี่น้องเฮาไปตกแล้วเฮาก็คอยลองลงมาลองลงมาจังซี่แหละ จะน้อยก็ดึงแหล้วนี่ จะน้อยก็สาวขึ้นว่ามันสิมีปลาบ่ตอนเฮาสาวขึ้นนี่ล่ะสำคัญ <laughs> เออ บางทีก็ได้จักโตเด้ ดึงบ่ลูกพี่ดึงบ่ซ้ำนี่ พอดึงแล้วบ่ซ้ำนี่พอดึงแล้วบ่ พอดึงแล้วเนาะ เอา เอาล่ะมา ของเพชรกับสีสาวละบาดมันสิลงไต่เด้ พอสีสาว มาลุ้นกันเบิ่งสิมีปลาบ่พี่น้อง โอ้โหมดอก เรื่องเอออยู่ลุม
ข่อยบ่พายบ่ล่ะพ่อ
เออให้เจ้า ทายหั่นละ ให้เมียทายให้พี่น้อง
บ่ได้นะฮะตีน
มา เริ่มเบิ่งบาด เป็นจั่งใด
เดี๋ยวบ่ได้เอาน้ำใส่บ่พ่อ
อย่างที่มันบ่มีปลานะเนาะพี่น้อง พออยู่ตัวได้สามตัว มาลุ้นเบิ่งพอยังก็เพชรสิได้จักตัว นี่เด้พี่น้องเฮาดึงหม้อเฮาก็ดึงจังซี่แหละ สาวขึ้นมาจังซี่แหละ ถ้ามีปลามันก็สิขึ้นมานำหม้อจังซี่แหละเนาะ สิมีอยู่บ่ล่ะปลา นี่คือวิธีการตกหม้องพี่น้อง ปลาบ่ขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อพอของเพชรบ่เห็นพอโตเลย
คือมิดล่ะ
ไม่ใช่ ปลาบ่ขึ้นเนาะ ปลาบ่มีเด้
เอ้ยหนึ่งตัว
ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่งนี่
ตัวใหญ่ขนาด
ไปเก่ง
<laughs> แต่ตัวเดียวนี่บ่
เลย ปลาบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
ผู้ดึงนี่ก็บ่ปานใดแล้วเนาะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวเลย
ตัวน้อยๆปลานางเก้
เอาขึ้นมาอีกพ่อรุ่นรุ่น รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นน้ำกันค่ะ คือมีดเต็มซิม
นอนปีนจอย หน่อย
เอาปีนมาเลย
เห็นพอตัวเห็นตัวเดียวแหละพี่น้องปลา ไปอีกกี่ เห็นเลย ย้อนสองว่า สี่เมตรก็ ดีๆเลย ปลาเบิดแล้วเนี่ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยมันบ่ถือพ่อโตก็มีเนี่ยอยู่แล้วพี่น้อง ยามปลาบ่ขึ้นนะ แต่ว่ากระทายให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ว่ามันสิทายแต่ยามปลาขึ้น ยามบ่มีพ่อโตก็มีขึ้นสิแดน แต่ตัวยังบ่ถือ เออเดี๋ยวตัวสองตัวพี่น้องดิ ไปเกะ น้องก็ปีนดอก ว่า พอเขาไปบนตีหัวเรือดิ โอ้มา มองปีนได้ดิ ปีนปีน ผมไปนำกันจุดๆมองไปแล้วพี่น้อง มีบ่ป่า สองตัวผมบอกพี่น้อง เอ๊ะทีนี้
สาม
ทีนี้พี่น้องถึงทั้งปลายทีนี้
สี่
สามตัวทีนี้
สี่ตัวห้าตัว
สี่ตัวทีนี้ทั้งปลายมัน นั่นแหละ ให้กูบ่ได้หลุดเนาะ อ่ะ ถึงทั้งปลายพี่น้องพี่
โอ้ยตัวมันไงตัวมันไง
พี่น้องถึงทั้งปลายสี่หาตัวเนาะ
ได้ได้อยู่ได้อยู
มอง่ปีนดอกว่า
อันนั้นซุปเข้ากัน
มองปีนนี่มอง อ๋อถือถือทั้งปีนั่นแหละปลาตัวหนอนซบหัวมัน
เบิดแล้วเนาะ
นี่แหละพี่น้อง นี่
เว้ยยังมีมาอยู่
นี่อยู่ขายงู แล้วซ้ำเห็นนั่นแหละพี่น้องเบิดเลย เบิดเลยเด้อ เบิดละบาด
เบิดแล้วเนาะพ่อ
เบิดเลย อ่ะ คลิปนี้ซ้ำนี้แล้วครับผม โอเคครับ